สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามบ่ายทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2568 นะครับ วันนี้นะครับอัปเดตนะครับเรื่องราวของข่าวการย้ายทีมนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าคลิปนี้นะครับท่านจะได้รู้เรื่องราวของการย้ายทีมทั้งหมดนะครับใน รอบเช้าที่ผ่านมานะครับ เมื่อเช้านี้นะเรื่องราวของลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับดูเดือดไปแล้วนะ คราวนี้นะครับเราจะมาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับสำหรับทางดีลทุกดีลที่เกิดขึ้น ในช่วงเช้านะครับแล้วก็ ตอนนี้มันถึงไหนละ ขออนุญาตเข้ารายการเลยครับเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันในช่วงบ่ายวันนี้กันนะครับ ข่าวที่ 1 วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของความคืบหน้าดีลของเจดอนซานโชนะครับ สื่อในอังกฤษในเช้าวันนี้นะครับได้ทำการอัปเดตสถานการณ์ของเจดอนซานโชไว้ว่า สโมสรโรม่านะครับหลังจากที่เมื่อเช้านี้ใครเป็นแฟนแมนยูนะครับได้ฟังเรื่องราวของการต่อสายตรงนะครับของ ทางโค้ชของโรม่านะครับล่าสุดนะครับในรายการทีมทอล์กนะครับได้ทำการ confirm แล้วนะครับว่ามีโอกาสนะครับที่เจดอนซานโชนะครับจะกลับไปซบตักโรม่าได้นะครับตอนนี้โรม่านะครับจะต้องสรุปให้ได้ว่าไอ้ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยโรม่าจ่ายค่าเหนื่อยของซานโชได้ไหม และที่สำคัญก็คือนะครับสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้นะครับก็จะมีผู้เล่นอย่างอันไตบายินเดียเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะออกจากทีมไปด้วยแล้วก็อังเรโอนาน่านะครับเมื่อเช้านี้อินเตอร์มิลานนะครับจะเอากลับไปเฝ้าเสานะ ตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าความกังวลเนี่ยนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตำแหน่งการขายผู้เล่นออกไปนะครับตำแหน่งอื่นๆที่ต้องการเสริมเพิ่มนะครับมันยังไม่สามารถทำได้โดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเจดอนซันโชเหลือสัญญา1ปีนะครับแล้วก็เชื่อกันว่านะครับตอนนี้นะไอ้ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับที่ดีลของโรม่าเนี่ยพยายามทำให้มันเสร็จเนี่ยมันต้องจบให้ได้นะครับผมสรุปอัปเดตนะครับสถานการณ์ของเจดอนซานโชนะครับว่าตอนนี้นะครับดีลซานโชนะครับกับโรม่านะครับตกลงค่าตัวไปแล้วค่าเหนื่อย 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับลดลงครึ่งนึงไปละแต่มันยังเหลือช่องว่างนะครับ 75,000 ปอนด์กับ 110,000 ปอนด์จะจ่ายแค่ไหน ถ้าตกลงตรงกลางได้คือปิดดีลนะครับย้ำนะ 250,000 จ้างครึ่งเดียว มันจะมีรอยต่อที่โรม่าจ้าง 75,000 กับ 100,000 อ่ะ ถ้าตกลงตรงนี้ได้ดีลนี้จบทันทีนะครับแล้วก็เชื่อว่าการต่อสายตรงนะครับในดีลของโค้ชเนี่ยนะครับโค้ชต้องการซานโชมันอาจจะทำให้จบได้ทีนี้ถ้าไม่จบ ตลาดตุรกีนะครับในดีลของโจดอนซานโชนะครับจะปิดวันที่12กันยายนเนี่ยตลาดตุรกีตรงนั้นนะครับก็คือเบซิตัสจะทำการ support โจดอนซานโชแต่ซานโชปฏิเสธเบซิตัสไปละแต่ยังไงก็ตามเขารออยู่นะครับทีนี้ปัญหาภายในทีมการที่โจดอนซานโชไม่มีเบอร์เสื้อ แน่นอนครับเขาจะไม่มีโอกาสได้เล่น ในตอนในซีซั่นนี้แล้วก็เชื่อกันว่านะครับตอนนี้นะความสัมพันธ์ทุกอย่างจบสิ้นลงหมดแล้วนะครับ การที่ซานโชไม่ยอมลดค่าเหนื่อย ดีลนี้พัง แต่การเจรจากับโรม่าเป็นจริงมากที่สุดฉะนั้นเหลืออะไรเหลือการตกลงค่าจ้างในตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับดีลนี้มีโอกาสเป็นไปได้รอดูกันนะครับซานโชกับโรม่ามันยังไม่จบนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่2นะครับนี่ก็คือดีลใหญ่ผมบอกเลยว่าเรื่องราวที่2นะครับคือความเสี่ยงของ มิเคลอาร์เตต้านะครับ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับได้เสนอสุดยอดดีลดีลนึงเลยนะครับก็คือการแลกตัวนะครับระหว่างวิลเลียมซาลิบ้ากับโรดิโก้นะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับกำลังมาแผนใหญ่สุดๆเลยนะครับและแฟนอาร์เซนอลต้องฟังไว้นะครับเขาเสนอโรดิโก้เนี่ยให้กับอาร์เซนอล แลกตัวกับวิลเลียมซาลิบ้า สถานการณ์ของเรอัลมาดริดในเวลานี้นะครับนอกจากเขาต้องการเซ็นฟรีโรดิโก้ไม่พอนะครับไม่ใช่ขอไว้นะครับต้องการเซ็นฟรีโคนาเต้ไม่พอตอนนี้นะครับในสื่อต่างประเทศยืนยันว่านะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับยังคงโฟกัสที่เป้าหมายเดิมก็คือการเจรจานะครับในการคว้าตัวกับวิลเลียมซาลิบ้าเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของสโมสรอาร์เซนอลนะครับดีลนี้ยังไม่จบนะครับเพราะอะไรสโมสรเรอัลมาดริดนะครับต้องการวิลเลียมซาลิบ้าจริงๆนะครับและอาจจะใช้โรดิโก้นะครับในการแลกตัวไปเลยทีนี้เรื่องของสัญญาเนี่ยสำคัญเลยนะครับในรายงานจากมาก้านะครับได้พูดถึงเรื่องราวสุดช็อกนะครับที่มิเคลอาร์เตต้ากำลังเจออยู่ก็คือการเอาโรดิโก้เนี่ยมาแลกกับวิลเลียมซาลิบ้าสถานการณ์ตอนนี้นะครับซาลิบ้าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกในช่วงเวลา3ปีที่ผ่านมานะครับความคุณสมบัติในการอ่านเกมนะครับและคุมแดนรับได้อย่างยอดเยี่ยมสัญญาเหลือกับอาร์เซนอลแค่2ปี และตอนนี้นะครับไม่ได้ต่อสัญญาสถานการณ์อาจจะยืดเยื้อนะครับและดูเหมือนว่าสโมสรอาร์เซนอลนะครับต้องรีบทำอะไรบางอย่างอาร์เซนอลต้องการโรดิโก้ไหม เมื่อเช้านี้นะครับใครดูในข่าวลิเวอร์พูลก็จะรู้แล้วว่าโรดิโก้กับลิเวอร์พูลเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับอาจยังต้องการโรดิโก้ แต่เขาก็ไม่ต้องการเสียนะครับวิลเลียมซาลิบ้าออกไปเช่นกัน ทีเนี้ยปัญหาในเกมรุกเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยนะครับกำลังจะเกิดขึ้นถ้าสมมติว่าตอนนี้นะ ผู้เล่นที่บาดเจ็บเพิ่มอ่ะอย่างซาก้าบาดเจ็บเพิ่มอ่ะถ้าเขาเอาโรดิโก้มาเสริมนะครับก็จะเป็นการดีแต่อย่างไรก็ตามปัญหาในเกมรับ ผมสรุปประเด็นของอาร์เซนอลง่ายๆนะครับคือเรอัลมาดริดเนี่ยยื่นข้อเสนอในการแลกตัวระหว่างวิลเลียมซาลิบ้ากับโรดิโก้อาร์เซนอลนะครับอาจจะไม่เอานะ เป็นผมเป็นอาร์เตต้าผมก็ไม่เอาผมต้องการเก็บนะครับซาลิบ้าซึ่งถือว่าเป็นกำแพงเหล็ก เก็บไว้กับทีมดีกว่าและฟอร์มของซาลิบ้าเมื่อ top form สุดแกร่ง ดังนั้นนะครับดีลนี้มีโอกาสที่จะล่มได้ 100% ผมใช้คำว่า 100% เพราะอะไรอาร์เตต้าไม่มีทางเอา ทีเนี้ยความเสี่ยงของสัญญาซาลิบ้าเหลือสัญญา2ปีนะครับถ้าอาร์เซนอลไม่คว้าแชมป์อีกปีหน้านี่แหละนะครับเขาจะไม่ต่อสัญญากับอาร์เซนอลและบังคับย้ายทันทีปัญหาภายในทีมของอาร์เซนอลในตอนนี้คือความเฉียบคมในการจบสกอร์ซึ่งมีวิกเตอร์ยอเคเรสอยู่แล้วแต่ถ้าจะเอาโรดิโก้มานะครับตัวเลือกหลายมิติแน่แต่การเสียซาลิบ้าจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะไม่ยอมเสียนะครับนี่คือแหล่งข่าวจากมาก้าว่าจะเอาซาลิบ้าแลกกับโรดิโก้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับก็ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วนะครับตอนนี้โอกาสที่จะเสียเอเบเรซี่เอลเซ่เนี่ยสูงนะครับล่าสุดนะครับสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับได้เล็งไปที่กวางฮีชานนะครับกวางฮีชานนะครับกองหน้าของสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับกำลังจะกลายเป็นผู้เล่นที่จะมาแทนที่เอเบเรซี่เอลเซ่นะครับที่กำลังตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลและตกเป็นข่าวกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับสิ่งที่ต้องติดตามก็คือการย้ายทีมของเหล่าซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์คเกฮีนะครับแล้วก็เอเบเรซี่เอลเซ่ กวางฮีชานนะครับกลายเป็น list สำคัญของคริสตัลพาเลซไปเรียบร้อยนะครับกวางฮีชานเนี่ยนะครับทำได้แค่2ประตูจาก21นัดแต่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นนักเตะสไตล์แบบมดงานประเด็นสำคัญคือตอนนี้นะครับตัวของกวางฮีชานเนี่ย24ประตู8แอสซิสต์จาก120นัดทุกรายการนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับตัวของเอเบเรซี่เอลเซ่เนี่ยนะครับตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลและกำลังจะมีโอกาสย้ายไปอยู่สเปอร์ด้วยเดี๋ยวค่อยไปฟังประเด็นเขาผมสรุปง่ายๆนะครับว่าในส่วนของเอลเซ่ตอนนี้นะครับก็คือกำลังย้ายทีมแน่และคริสตัลพาเลซนะครับก็พยายามที่จะคว้าตัวกวางฮีชานมาช่วยเสริมนะครับทีเนี้ยแฟนบอลจะปลื้มไหมสำหรับกวางฮีชานนะครับมีการยิงประตูที่น้อยมากแค่2ประตูอะ แต่ว่าเขามีส่วนร่วมกับทีมเยอะสถานการณ์ในทีมนะครับโอลิเวอร์กาสเนอร์นะครับอาจจะต้องเสริมผู้เล่นนะครับเพราะตอนนี้ก็กำลังจะเสียมาร์คเกฮีให้กับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับวิเคราะห์ดีลนี้นะครับทั้งเอลเซ่และมาร์คเกฮีเดินออกจากคริสตัลพาเลซแน่การที่ สโมสรรีบคว้าตัวกวางฮีชานเนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับก็คือคุณต้องไม่รอเวลาให้ตลาดปิดแต่ว่าวางแผนการเสริมไว้ก่อนเลยเพราะคนนี้ไปแน่ก็รอดูกันนะครับนี่คือเรื่องราวของกวางฮีชันกับคริสตัลพาเลซนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องราวของดิโอโก้คอสตานะครับ ดิโอโก้คอสตานะครับแน่นอนครับอาจจะกลายเป็นจุดพลิกผันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับในการย้ายทีมของเอเดซอนเนี่ยเกิดปรากฏว่าดีลนี้นะครับอาจจะถึงทางตัน คือผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับสื่อในอังกฤษรายงานว่านะครับสโมสรกาลาตาสรายเนี่ยกลับลำแล้วนะ กลับลำไม่เอาเอเดซอนเนี่ยประตูของแมนซิตี้นะครับก็คืออย่างนี้ คือถ้าเกิดเอเดซอนย้ายมาอยู่กับกาลาตาสรายเนี่ยแมนซิตี้จะปิดดีลกาลูจิดอนนารุม่า แต่ปรากฏว่านะครับเกมพลิกอีกแล้วนะครับในสื่อต่างประเทศนะครับสื่อในตุรกีรายงานว่านะครับความเคลื่อนไหวนะครับท่านดูในสื่ออังกฤษก็ได้นะกาลาตาสรายนะครับแชมป์จากตุรกีนะครับได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการคว้าตัวดิโอโก้คอสตานะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของ FC ปอร์โตซึ่งเคยเป็นดีลของ แมนซิตี้ก็เคยสนใจ ดิโอโก้คอสตาแมนยูไนเต็ดก็สนใจแต่ตอนนี้นะครับเกมเปลี่ยนเพราะว่าแมนซิตี้นะครับอยากจะขายเอเดซอนให้กับกาลาตาสรายแต่เขาไม่ซื้อ และตอนนี้นะครับถ้าเกิดเอเดซอนไม่ย้ายนะนั่นก็หมายความว่ากาลูจิดอนนารุม่านะครับมีโอกาสที่จะไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีนี่คือสถานการณ์ที่ช็อกนะผมอ่านข่าวนี้ผมยังช็อกแทนแฟนแมนซิตี้เลยว่าไอเราก็วางแผนให้เอเดซอนไปอยู่กับกาลาตาสรายเนาะแล้วก็แมนซิตี้ก็ได้ปิดดีลดอนนารุม่าแต่ปรากฏว่าเกมมันพลิกไง กาลาตาสรายดันไปยื่นนะครับดิโอโก้คอสตาซะอาจจะไม่เซ็นกับเอเดซอนนั่นก็หมายความว่านะครับถ้าเกิดเอเดซอนไม่ย้ายดอนนารุม่าก็จะไม่ได้มาแมนซิตี้นะครับนั่นก็หมายความว่าดีลนี้นะครับเป็นการเปิดทางให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปล่อยโอนาน่าให้อินเตอร์มิลานก่อน ไปว่ารูปแบบไหนก็ตามอ่ะแต่แมนยูไนเต็ดสามารถปิดดีลดอนนารุม่าได้เลยด้วยการการันตีตำแหน่งมือหนึ่งให้นะครับเพราะว่าแมนซิตี้ถ้าไม่ปล่อยเอเดซอนเนี่ยเขาจะไม่เซ็นนะครับสรุปง่ายๆนะครับดีลนี้นะครับเกิดการพลิกผันแล้วนะครับกาลาตาสรายดันไปยื่นดิโอโก้คอสตานะครับแทนที่จะเป็นเอเดซอน20 ล้านยูโรนะครับตอนนี้นะครับเอเดซอนเนี่ยนะครับก็เหลือสัญญา1ปีกับแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้จะขายในราคา 21.16 ล้านปอนด์แต่กาลาตาสรายเนี่ยนะครับยังคิดละว่าไปเซ็นสัญญากับไอ้อะไรนะดิโอโก้คอสตาดีกว่าใช้คำว่าระยะยาวนี่คือดีลโดมิโนนะครับ domino effect ของตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาร์คเกฮีนะครับตอนนี้นะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยนอกจากหาตัวแทนของเอลเซ่แล้วเมื่อกี้เล่าไปแล้วเนาะหาตัวแทนของเอลเซ่แล้วนะครับแล้วก็กำลังหาตัวแทนของมาร์คเกฮีนะครับล่าสุด สโมสรคริสตัลพาเลซนะครับได้ยื่นข้อเสนอนะครับในการคว้าตัวเจเรมี่ชักเก้เซนเตอร์แบ็กของสโมสรแลนส์นะครับซึ่งค่าฉีกสัญญาคือ35ล้านปอนด์มันดันประจวบกับลิเวอร์พูลยื่นมาร์คเกฮี35ล้านปอนด์พอดีเหมือนเขารู้นะครับทีนี้นะครับในส่วนของมาร์คเกฮีนะครับก็กำลังตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลอย่างหนักนะครับและที่สำคัญก็คือเขาย้ายแน่ตอนนี้นะครับในส่วนของค่าตัวเนี่ยนะครับสโมสรลิเวอร์พูลก็จะยื่นแค่35ล้านปอนด์แต่ว่าคริสตัลพาเลซต้องการ45ล้านปอนด์ส่วนต่าง10ล้านปอนด์นะครับมันก็เป็นเรื่องของเขานะที่จะจ่ายกันยังไงอ่ะแต่ทีเนี้ยไอ้ตรงประเด็นสำคัญก็คือพาเลซนะครับได้เตรียมปิดดีลนะครับตัวของ เจเรมี่ชักเก้เรียบร้อยละนะครับเพื่อเอามาแทนที่ตำแหน่งของมาร์คเกฮีสำหรับความต้องการของลิเวอร์พูลอ่ะก็คือยังคงชัดเจนนะครับจะจ่ายแค่35ล้านปอนด์นะครับซึ่งเพลินมันตรงกับค่าตัวของชักเก้พอดีนะครับของแลนด์นะแล้วก็จุดเด่นของมาร์คเกฮีนะครับก็จะมาอัปเกรดแผงเกมรับของลิเวอร์พูลทั้งหมดนะครับและตอนนี้นะกองหลัง3คนอาจจะกลายเป็นแท็กติกที่น่าเล่นก็ได้นะอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับทีนี้อายุของสัญญาที่เหลือนะครับมาร์คเกฮีคือจิ๊กซอว์สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลเลยฉะนั้นการที่คริสตัลพาเลซส่งสัญญาณนะครับในการ คว้าตัวนะครับกองหลังคนใหม่นะครับก็คือชักเก้ลิเวอร์พูลมีโอกาสปิดดีลมาร์คเกฮีได้แน่นอนก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของ เอลเซ่นะครับคราวนี้จะเป็นฉบับของเอลเซ่เนี่ยนะครับ2เวอร์ชันเลยนะครับคือตอนนี้นะครับเอาเวอร์ชันอาร์เซนอลก่อน สโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับยังคงนะครับมีโอกาสที่จะคว้าตัวเอเบเรซี่เอลเซ่ตัดหน้าสเปอร์เหมือนกันนะครับสื่อในอังกฤษนะครับในเช้าวันนี้นะครับเลือกได้เลยนะมันมีแทบจะทุกฉบับอะรายงานว่าเอเบเรซี่เอลเซ่นะครับกองกลางตัวรุกของสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับสามารถมาอยู่กับอาร์เซนอลได้ในมูลค่าราวๆ55ล้านปอนด์นะครับสถานการณ์ของอาร์เซนอลในตอนนี้นะครับยังคงเป็นคู่แข่งนะครับที่มีโอกาสที่จะคว้าตัวเอลเซ่แข่งกับสเปอร์นะครับส่วนอาร์เซนอลในตอนนี้นะครับนักเตะที่เล่นตำแหน่งกองกลางนะครับคือตอนนี้มีคนที่จะต้องขายออกไปก็ได้มีใครบ้างที่อาร์เซนอลต้องขายอ่ะก็จะมีลิสเนลสันนะครับยาคูบกีวีออลนะครับแล้วก็อุริกซินเชนโกฟาบิโอวิเอล่านะครับแล้วก็แซมบี้โรกองกาคือเป็นนักเตะ5คนนี้ไม่มีชื่อนะครับและตอนนี้นะถ้าขาย5คนนี้การเซ็นสัญญากับ เอเบเรซี่เอลเซ่มันจะเกิดขึ้น ส่วนทางฝั่งสเปอร์เดี๋ยวผมค่อยเล่าเนาะผมสรุปประเด็นของเอลเซ่กับอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะเสียเปรียบสเปอร์เลยเพราะว่าอาร์เซนอลต้องขายนักเตะถึง5คนถ้าจะปิดดีลเอลเซ่ต่างจากสเปอร์สเปอร์สามารถปิดดีลนี้ได้เลยนะครับ55ล้านปอนด์เนี่ยคืออาร์เซนอลนะครับอาจจะไม่เดินหน้าดีลของเอลเซ่ต่อแต่จะกลายเป็นโอกาสของสเปอร์แต่อาร์เซนอลยังมีลุ้นอยู่นะครับอาร์เซนอลนะครับมีโอกาสที่จะต้องขายผู้เล่นออกไปก่อนที่จะเซ็นสัญญากับดีลใหม่คริสตัลพาเลซนะครับคงจะไม่รอนานหรอกนะครับเพราะเขาต้องการคือตอนนี้เขาเล็งเอลคานุสจากเลสเตอร์ซิตี้รอไว้แล้วนะครับก็คือเอลเซ่ออกไปได้เลยเดี๋ยวคริสตัลพาเลซปั้นเอลคานุสใหม่นะครับถ้ามาวิเคราะห์ดีลนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับการเสริมเอลเซ่เนี่ยอาจจะตรงจุดแต่ต้องรอขายผู้เล่นออกไปถึง5คนมันต้องใช้เวลานะครับฉะนั้นโอกาสที่สเปอร์เนี่ยจะปิดดีลเอเบเรซี่เอลเซ่จึงสูงกว่าอาร์เซนอลก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลเซ่ในเวอร์ชั่นของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเราจะยิงยาวไปเลยเนาะว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเดินหน้าเต็มสูบนะครับตอนนี้นะสเปอร์ต้องการปิดดีลเอลเซ่ รายงานจากสื่อนะครับว่าสตีฟแพริสนะครับประธานคริสตัลพาเลซนะครับก็เล่นด้วยละตอนนี้นะ2สโมสรนะครับพร้อมแล้วนะครับที่จะรับข้อเสนอ55ล้านปอนด์บวกส่วนเสริมอีก5ล้านปอนด์รวมเป็นเงินทั้งสิ้น60ล้านปอนด์นะครับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับมีแนวโน้มนะครับที่จะปิดดีลเอเบเรซี่เอลเซ่โดยการจ่ายเงินทันที55ล้านปอนด์นะครับสเปอร์จ่าย55ล้านปอนด์บวก5ล้านปอนด์อาร์เซนอลมีแนวโน้มนะครับที่จะต้องถอนตัวในดีลของเอลเซ่เนื่องจากเขายังต้องขายผู้เล่นอีก5คนเอลเซ่นะครับจะมาแทนที่ตำแหน่งของเจมส์เมดิสันที่สเปอร์และที่สำคัญก็คือตอนนี้นะครับคริสตัลพาเลซก็จะเซ็นสัญญากับเอลคานุสนะครับแล้วก็อาซาโซริสนะครับกองกลางเอามาเสริมแทน ถ้ามาวิเคราะห์ดีลนี้นะครับดีลของเอลเซ่เนี่ยนะครับจะกลายเป็นสเปอร์ใกล้ปิดดีลทันทีหลังจากที่อาร์เซนอลนะครับอาจจะต้องรอเวลาการขายซึ่งไม่น่าจะทันละและมีโอกาสที่จะถอนตัวด้วยผมย้ำนะดีลเอลเซ่เนี่ยอาร์เซนอลต้องขายก่อนและมีโอกาสที่อาร์เซนอลจะถอนตัวด้วยและมีโอกาสเป็นอย่างนั้นสเปอร์จะเป็นตัวเต็งสำหรับการคว้าตัวเอเบเรซี่เอลเซ่เพราะยื่นข้อเสนอจริงๆนะครับ55บวกส่วนเสริม5ล้านปอนด์นั่นเองนะครับดีลนี้นะครับสเปอร์เนี่ยจะได้ตัวแทนเจมส์เมดิสันนะครับและการไปลงเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นความตื่นเต้นของสเปอร์ฤดูกาลนี้แน่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโรดิโก้นะครับเรื่องราวของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับดีลของโรดิโก้นะครับเมื่อเช้าอัปเดตให้แล้วเนาะ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับถ้าปิดดีลอีซักไม่ได้ สมมุติ สัปดาห์นี้มันจะรู้อยู่แล้วนะครับ เอเบเรซี่เอลเซ่เนี่ยก็จะไม่ได้อยู่กับอาร์เซนอลโรดิโก้ก็ถูกเสนอให้กับอาร์เซนอลแต่ทีมลิเวอร์พูลนะครับได้รับข้อเสนอนะครับในการคว้าตัวโรดิโก้แค่ 76.8 ล้านปอนด์นะครับ สื่อในอังกฤษนะครับยืนยันว่านะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สนใจโรดริโก้เหมือนกันนะครับแต่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถอนตัวจากดีลโรดริโก้ไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้อาร์เซนอลก็เหมือนจะถอนตัวไปแล้วอย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าตัวโรดริโก้ได้เพราะว่าตอนนี้นะครับเรอัลมาดริดนะครับปักป้ายแขวนแล้วนะครับ 76.8 ล้านปอนด์หรือประมาณ90 ล้านยูโรนะครับโรดริโก้ในตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าอาจจะต้องเป็นดีลตัวเลือกนะครับถ้าเกิดลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักได้เพราะว่าอย่างวันนี้อิซักเนี่ยนะครับมีภารกิจเยอะมากแต่เขาเลือกที่จะไม่เปิดตัวอะไรเลย เก็บตัวเงียบ อิซักตอนนี้เก็บตัวเงียบแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือเขารอการย้ายทีมไปอยู่กับลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นนะครับฉะนั้นตอนนี้นะครับถ้าเรามาพูดคุยถึงโรดริโก้ถึงแม้ว่าสถานะของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับสนใจอิซักแต่นิวคาสเซิลก็อยากจะเก็บเขาไว้นะแต่ว่าถ้าเก็บปุ๊บมันจะกลายเป็นมลพิษทันทีฉะนั้นการย้ายของอิซักมีสูงแต่ถ้าเกิดเซ็นสัญญากับอิซักโรดริโก้จะไม่ใช่ตัวเลือกของลิเวอร์พูลอีกเพราะว่าเรอัลมาดริดนะครับก็อยากจะขายอ่ะ 76.8 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับวิเคราะห์ดีลนี้หน่อยนะครับว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าลิเวอร์พูลนะครับจ่ายตามที่เรอัลมาดริดต้องการนะครับปิดดีลนี้ถูกกว่าอิซักแน่นอน และอิซักเนี่ยจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ลอยเคว้งคว้างทันทีแต่ลิเวอร์พูลจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะลิเวอร์พูลได้ตกลงกับอเล็กซานเดอร์อิซักไว้แล้วดีลนี้นะครับถ้าเกิดเซ็นสัญญากับสมมติว่าพลาดอิซักจริงๆอ่ะเซ็นสัญญากับโรดริโก้นะครับก็ยังคงเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์มีโอกาสที่จะเพิ่มมิติเกมรุกและนี่คือโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับตลาดนักเตะจริงๆเลยนะถ้าลิเวอร์พูลไม่สามารถเซ็นสัญญากับอิซักได้ก็สามารถเซ็นสัญญากับโรดริโก้ได้เช่นกันนะครับดีลนี้โคตรสนุกเลยรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอังเรโอนาน่านะครับรายงานจากกาซตาเดโรสปอร์ตนะครับรายงานว่า ตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังเปิดการเจรจากับอินเตอร์มิลานนะครับในการปล่อยอังเรโอนาน่าให้นะครับเพราะว่าปี 2022 เนี่ยโอนาน่าอยู่กับอินเตอร์มิลานแล้วก็คว้าแชมป์นะครับกัลโช่เซเรียอาแล้วก็คว้าแชมป์บอลถ้วยอะไรเยอะแยะมากมายนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับการเปิดการเจรจาระหว่างแมนยูไนเต็ดกับอินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์นะก็เพราะว่าโอนาน่าเนี่ยนะครับยังเหลือสัญญา3ปีกับแมนยูอ่ะแมนยูจะปล่อยให้ยืมตัวแล้วก็เซ็นขาดไปเลยนะครับในขณะที่แมนยูเต็ดเนี่ยคือก็สนใจเซเน่ลาเมนแต่ว่าเซเน่ลาเมนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกนะครับตอนนี้นะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดโอนาน่าไปก่อนเนี่ยกาลูจิดอนนารุม่านะครับกลายเป็นดีลที่แมนยูเต็ดมีลุ้นทันทีเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้นะครับเจอปัญหาละก็คือเอเดซอนเนี่ยนะครับเคว้งละกาลาตาสลายดันไปขอเซ็นสัญญากับดิโอโก้คอสตาของปอร์โต้แทนนะครับผมสรุปเรื่องราวของโอนาน่าเลยนะว่าถ้าโอนาน่าจะพลิกฟื้นความมั่นใจนะครับก็น่าจะต้องย้ายสโมสรแล้วเพราะว่ารูเบน อมริมก็ไม่อยากจะเอาเหมือนกันโอนาน่านะครับโดน drop นัด pre-season เนี่ยนะครับถือว่าชัดเจนนะว่าโอกาสย้ายสูงอินเตอร์มิลานนะครับอาจจะดึงกลับนะครับแล้วก็แมนยูไนเต็ดกำลังเปิดการเจรจา ได้ประโยชน์ทุกฝ่ายนะครับแม้กระทั่งตัวโอนาน่าเองฉะนั้นดีลนี้ win-win ก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชนะครับคราวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของเบนจาคอบนะครับเป็นการอัปเดตในส่วนของเบนจาคอบนะครับเจดอนซานโชนะครับได้ปฏิเสธการย้ายไปเล่นให้กับโรม่านะครับและเบซิตัสก่อนหน้านี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าวันนี้รอโอกาสใหม่นะครับเจดอนซานโชนะครับยังมีความมั่นใจว่าตัวของเขาจะได้รับการเชิดชูนะครับจากสโมสรใหม่เบนจาคอบรายงานนะครับว่าซานโชนะครับมีโอกาสนะครับที่จะย้ายทีมในสัปดาห์หน้าให้เสร็จสิ้นแมนยูไนเต็ดนะครับปล่อยพร้อมปล่อยตั้งนานแล้วแต่สิ่งที่โรมาโน่บอกไว้นะครับก็คือตอนนี้ ทางแอสตันวิลล่าเองนะครับก็ขายลีออนไบเล่ไปละนะครับแล้วก็เบซิตัสเนี่ยตัวของเบซิตัสเนี่ยโซชาก็บอกว่า20ล้านปอนด์ก็ยินดีจ่ายนะครับแต่ซานโชมาปฏิเสธไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับลีกตุรกีกับลีกซาอุดิโปรลีกเนี่ยซาอุดิโปรลีกนะครับต้องจับตาดูมองเลยเพราะว่าคือต้องจับตามองเพราะว่าเขาจ่ายค่าเหนื่อยซานโชได้แบบสบายๆฉะนั้นซานโชตอนนี้นะครับเหลือตัวเลือกไหนก็เหลือตัวเลือกนะครับขออภัยนะครับก็คือการปฏิเสธโรม่ากับเบซิตัสเนี่ยอย่าเพิ่งบอกว่าดีลล่มนะแต่หมายถึงว่าโรม่ากำลังเจรจาโดยโค้ชอยู่และมีโอกาสนะครับที่จะทำให้ซานโชเนี่ยสมหวังได้แมนยูไนเต็ดนะครับไม่ได้มีเบอร์เสื้อให้กับซานโชก็คือจะไม่ได้เล่นให้กับแมนยูอีกก็คือดีลนี้สะท้อนให้เห็นว่าซานโชยังไม่ยอมลดระดับนะครับในเงินเดือนของตัวเองทำให้บางอย่างมันจะสะดุดนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ลูคาคูนะครับล่าสุดตอนนี้นะครับลูคาคูนะครับได้รับบาดเจ็บยาวดูเหมือนว่านะครับสโมสรนาโปลีนะครับรายงานจากพอดแคสต์ฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมา confirm ว่า สโมสรนาโปลีนะครับได้ติดต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตรงนะครับเพื่อขอคว้าตัวนะครับราโมสฮอยลุนมาแทนที่ลูคาคูนั่นเองนะครับลูคาคูต้องพักยาว3เดือนนะครับโรมาโนยืนยันว่านาโปลีนะครับเดินหน้าในการเปิดการเจรจากับ นักเตะอย่างฮอยลุนจริงๆและมีโอกาสที่จะปาดหน้าด้วยนะสำหรับเอซีมิลานนะครับแม็กอาลิกี้นะครับได้ลงทุนการต่อสายตรงมาคุยกับตัวนักเตะด้วยตัวเองและมีโอกาสที่จะเซ็นนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับแมนยูไนเต็ดนะครับก็ยังคงเปิดทางนะครับสำหรับดีลนี้นะสำหรับ การไม่ใช่การโชสำหรับดีลของราโมสฮอยลุนในการย้ายออกไปนั่นเองนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าเขาเล่นในเกาโชเซเรียดีกว่าเยอะนะครับสรุปสาระสำคัญนะครับสำหรับเรื่องราวของราโมสฮอยลุนก็คือนาโปลีติดต่อโดยตรงกับแมนยูเรียบร้อยละและมีโอกาสปาดหน้าเอซีมิลานที่เป็นตัวเต็งด้วยการมาของนาโปลีในครั้งนี้นะครับก็เพราะว่าลูกาคูบาดเจ็บพัก3เดือนดีลนี้นะครับเป็นทางออกสุดท้ายสำหรับทุกคนแหละรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับเอ็นคุนคูสรุปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แนวรุกทีมชาติฝรั่งเศสนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะต้องเจอสถานการณ์อย่างนี้นะครับล่าสุดนะครับต้องการย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับและมีเป้าหมายนะครับคือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับเคยยื่นข้อเสนอมาแต่ถูกเชลซีปฏิเสธและตอนนี้นะครับเชลซีนะครับกำลังเร่งขายผู้เล่นออกไปฉะนั้นดีลของเอ็นคุนคูนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับสรุปเรื่องราวนี้นะครับก็คือเอ็นคุนคูเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนของเชลซีอยู่แล้ว ตอนนี้ถูกตัดออกจากทีมแล้วก็ไม่แล้วก็ต้องย้ายทีมสถานเดียวส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับสนใจจริงจังแต่ไม่ได้ลงตัวมาเลยมากทีนี้นิวคาสเซิลนี่แหละนะครับอาจจะแย่งกันจ่ายเงิน35ล้านปอนด์หรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูกันนะครับก็ถ้ามาวิเคราะห์นะครับเอ็นคุนคูเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับเพราะว่าสรุปว่าฉันจะต้องเล่นต่อไหมเนี่ยเพราะทีมที่จะย้ายคุณก็ยังไม่รับข้อเสนอสักทีนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับนี่คือการปรับปรุงทีมขั้นใหญ่สำหรับ ทีมนั่นเองนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กออกซ์เลดเชมเบอร์เรนนะครับไม่ได้ฟังเรื่องราวของออกซ์มานานแล้วนะครับล่าสุดนะครับสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับที่ได้เจ้าของคนใหม่เป็นชาวอเมริกันนะครับสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับกำลังทำเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับการคว้าตัวอเล็กออกซ์เลดเชมเบอร์เรนนะครับในรายงานจากสกายสปอร์ตยืนยันนะครับว่าตอนนี้นะครับออกซ์เล่นในเกมตุรกีมาตั้ง50นัดนะ และที่แน่ๆนะครับตอนนี้เหลือสัญญา12เดือนสถานการณ์ในตอนนี้นะครับไม่มีอะไรพลิกโผนะครับก็คือทีมต้องการ คือไอสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้ต้องการอเล็กออกซ์เลดเชมเบอร์เรนอดีตผู้เล่นของลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลิโก้ลูอิสนะครับเรื่องราวของลิโก้ลูอิสนะครับล่าสุดนะครับเป๊ปกาดิโอล่านะครับก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่าเขาจะไม่ปล่อยลิโก้ลูอิสย้ายทีมนะครับทีนี้นะครับในส่วนของนักข่าวนะครับใน Manchester Evening News นะครับที่ทำข่าวนี้เขาบอกว่าตอนนี้นะครับ Nottingham Forest นะครับปิดดีลเจมแม็กอาร์ตี้และต้องการนะครับปล่อยผู้เล่นนะครับอย่าง โรดิโก้ลูอิสออกไปด้วยนะครับทีนี้เป๊ปพูดถึงลูอิสว่าไงจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่กับเราอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าไม่แน่นะวันพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนก็ได้คือมันไม่แน่นอนหรอกอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ของลูอิสเนี่ยนะครับเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของแมนซิตี้ตั้งแต่8ขวบเล่นในทีมชุดใหญ่17นัดนะครับเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในการยิงประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เชื่อกันว่านะครับตอนนี้ในการลงเล่นเนี่ยสำคัญเลยก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีเจสเปนกันนะครับและนี่คือเรื่องราวสุดท้ายของวันนี้นะครับล่าสุดนะครับสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับก็พร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับดีเจสเปนนะครับก็น่าจะ official อย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยละนะครับเพราะว่าในข่าวเขาเขียนไว้ว่าคือถ่ายรูปแล้วก็ เรียบร้อยแล้วนะครับคือในสื่อต่างประเทศยืนยันว่านะครับในส่วนของท็อตแนมฮอสเปอร์เองนะครับก็พยายามที่จะเคลียร์นะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับมันมีรายละเอียดเยอะนะครับผมสรุปง่ายๆนะว่าสเปอร์ต่อสัญญาดีเจสเปนดีแล้วรอดูกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของข่าวการย้ายทีมในช่วงบ่ายวันนี้นะครับวันนี้จัดเต็มให้กับแฟนๆเลยนะครับสรุปแล้วนะเรื่องราวของโคนาเต้นะครับยังไม่แน่นะยังไม่แน่แต่ว่ามีโอกาสต่อสัญญาแน่เพราะลิเวอร์พูลยื่นให้ละฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวผมจะต้องรีบไปกลับไปสอนนะครับขออนุญาตยังไม่ตอบคำถามแฟนๆแล้วกันนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ